กลับเข้าสู่ SME ตีแตกนะฮะในเรื่องราวของ I-Maru นะฮะในเรื่องราวของไอศครีม รูปแบบที่ออกมาเป็นคล้ายๆไข่อ้าวแล้วนี่ตะกี้บอกให้ท่านผู้ชมพอพักเบรกนี่แห่แหงก็ไปอุดหนุนเพิ่มเติมรับประทานกันใหญ่เลยตกลงอร่อยหรือไม่อร่อยกันแน่เนี่ยอร่อย
บอกตรงๆอร่อยหรือหิวข้าวพูดกันมาเลย
คือเป็นไอศกรีมที่ดีที่สุดในโลกใช่ไหมฮะเพราะกินฟรี
<laughs> อ้าวมาสู่กลยุทธ์เลยนะฮะหนึ่งล้านบาทเป็นสองล้านห้าคุณจะทำอย่างไร
สำหรับการเพิ่มยอดขายเราจะขยายสาขาจาก ยี่สิบห้า สาขาเป็น ห้าสิบ สาขา
กลยุทธ์แรกขยายสาขาเพิ่มอีก ยี่สิบห้า สาขารวมเป็น ห้าสิบ สาขาครับ
กลยุทธ์ในการขยายสาขาเนี่ยเป็น ห้าสิบ สาขาเนี่ย
ครับ
หนึ่งคือเราใช้วิธีจับคู่ธุรกิจปัจจุบันเนี่ยที่โทรมาติดต่อเนี่ยมีประมาณอีกร้อยกว่ารายชื่อที่พร้อมแจ้งความจำนงว่าพร้อมลงทุนแต่ให้เราเนี่ยช่วยหาสถานที่หาทำเลให้เราก็จะใช้กลยุทธ์การจับคู่ธุรกิจก็คือเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมให้กับผู้ที่แจ้งความจำนงมาว่าสนใจอย่างยกตัวอย่างเนี่ยเช่น
เช่นเช่นอ่า
บี ที เอส นะครับ
ฮะ
บี ที เอส ก็บอกเลยว่าพร้อมถ้ามีแฟรนไชส์ซีที่สนใจ I-Maru เนี่ยก็คือจะช่วยดูเรื่องพื้นที่ให้
บี
นะครับ
โอ้
ที เอส ง่ายงั้นจะเหรอ
ติดต่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ วี จี ไอ ครับ
อยู่ๆก็โทรมาหาคุณทำไม
เป็นระดับผู้จัดการบังเอิญไปทานแล้วชอบลูกชอบก็
เอ๊ะถ้าลูกไม่ชอบนี่ก็บอกเอ้ยมารุดออกไปคือลูกเบื่อไง
แล้วแล้วมี ไม่แต่ตอนนี้ชอบไปแล้ว
แม่ดูไม่ไหวแล้วเนี่ยดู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 นี่ก็มันเลอะมือ
โอ้โหอาจารย์ลูกค้าเขาชอบแล้วครับเขาถึงติดต่อให้ไปวางขายไงล่ะครับ
นะครับแล้วก็จะมี
ตอนนี้ไม่มีไม่มีบนเอ่อ บี ที เอส
มีสาขาแรกเปิดไปแล้วครับ
ที่
ที่
สถานี บี ที เอส อารีค่ะ ฝั่งทางลงของเอ่อที่จะลงไปบริษัท ไอ บี เอ็ม อะค่ะ ค่ะ
ก็ต้องถามว่าสาขานั้นเป็นยังไงยอดดีไหม
ก็เพิ่งเริ่มก็ยอดก็ไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
มากกว่านั้นเนี่ยยี่สิบห้าสาขาเองเนี่ยก็มีการแจ้งความจำนงมาว่าเนี่ยบอกต่อแล้วนะเดี๋ยวสาขาตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยจะให้เพื่อนให้ญาติให้หรือตัวเองจะเปิดสาขาเพิ่ม
ทำไมอ่ะวัตถุประสงค์อะไรเพื่อผมจะต้องบอกเวลาผมทำธุรกิจเนี่ยเฮ้ยมึงรีบไปแล้วนี่กูขายดีเพื่ออะไรอ่ะปกติคนมันก็ไม่ได้ไปบอกคนอื่นเท่าไหร่อ่ะ
นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้เห็นว่าไม่ได้มีผลประโยชน์แอบแฝงอะไรเลยแต่ก็ยังเป็นการบอก
คุณโม้หรือเปล่า
โอ้โหแรงแรงแบบสุดๆครับแต่ผมก็อยากรู้ว่าพี่เขาอะโมหรือเปล่าครับเนี่ย
ตอบว่าโม้หรือเปล่า
ไม่ได้โม้ครับนี่กำลังจะยกตัวอย่างให้ฟังมีมีอ้างอิง
มีตัวอย่าง
อ๋อ
ได้
ไม่ใช่สมรัก
ตัวอย่างเช่นที่แฟรนไชส์ซีที่สาขาอุบลทำธุรกิจแล้วเห็นว่าไปได้ดี
ยกตัวอย่าง
ก็แนะนำให้ญาติที่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
อ๋อ
ก็ก็ไป
เขาแนะนำเพราะเป็นญาติ
อ๋
ค่ะ
อ่าเพราะเป็นญาติเป็นญาติ
อว่าอย่ามาทำเลยหรือไง
ให้รีบมาลงนะปัจจุบันนี้ก็ไปลงแล้วทั้งสองจังหวัด แล้วก็ยกตัวอย่างค่ะ
แล้วตัวเองก็เปิดอีกสาขาหนึ่งเพิ่ม
ยกตัวอย่างเช่นอีกสาขาหนึ่งที่ทำที่แมนชั่นเซเว่นก็ไปแนะนำให้เพื่อนไปเปิดที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
มันมีลูกค้าแนะนำปากต่อปากบอกเพื่อนแล้วจริงๆครับอาจารย์พี่เขาถึงพูดได้
จะขอถามนิดนึงค่ะว่ามีแฟรนไชส์ที่แบบเป็นรถแบบนี้เลยหรือเปล่าคะที่สามารถที่จะขับไปแบบถนนคนเดินหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อมันจะเป็นตู้ตั้งเฉยๆหรือว่าขับมาเลย
เป็นคำถามที่ดีครับงั้นผมนำสู่กลยุทธ์ที่สองในการเพิ่มสาขา
อ่า อ้าวฟังไปกรณีที่สองเลยเชิญ
นะครับ เราใช้รถโมบายก็คือรถเนี่ยแน่นอนคล่องตัวนะครับแล้วก็เข้าถึงใกล้ชิดกับผู้บริโภคได้มากขึ้นนะครับทำให้เนี่ยเราสามารถสร้างการรับรู้ของแบรนด์ได้มากขึ้นก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่จะช่วยเสริมทำให้การขยายสาขาเป็นห้าสิบสาขาเนี่ยได้ตามเป้าหมาย
ฮะ
กลยุทธ์ที่สองนี่เน้นเรื่องการประชาสัมพันธ์ผ่านรถ mobile car อันโดดเด่นคันนี้ครับ
ตัวนี้จะเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ของคุณหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ประชาสัมพันธ์
เป็นแฟรนไชส์เหมือนกันครับ
เอ่อคล้ายๆสไตล์หับเล่ใช่ไหมไม่ใช่แผงลอย
เรียก mobile car ดีไหมครับ
เออ กระจายไงคือเรียกแบบเขาเนี่ยคือหับเล่เนี่ยคุณจะเล่ไป
เรียกบ้านบ้าน
ก็คือไปได้
เรื่อย
ครับ
เคลื่อนเคลื่อน
แต่
รถขาย
ไปได้
แผงลอยเนี่ยคืออยู่
เคลื่อนที่
อ่า
กับที่กับที่เลย
ก็คือจะใช้ใช้ตัวนี้
ครับ
อันนี้คือสไตล์แผงลอยนี่สไตล์หับเล่
แผงลอยขับเล่ครับ
อ่า
อนาคตจะอยู่ที่หับเล่หรือแผงลอย
อนาคตอยู่ที่ ตัว fix ครับตัว
ปักหลักนี่นะ
ตัวแผงลอยครับ
แผงลอยแสดงว่าหับเล่ทำเพื่อ
ทำเพื่อการ พี อาร์ ครับ
โปรโมท
แต่เราชอบไอเดียรถนี่นะ
คือ เออฮะ
อะไรนะครับ
ชอบมากกว่าอย่างนี้
คือตัวนี้มันจะแพงตัวนี้รวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณสี่แสนกว่า
มันจะแพงกว่า
ก็มันต้องมีค่ารถด้วย
สี่แสนกว่าแล้วยังไงเป็นข้าวเอง
มีค่ารถด้วยอะไรนะครับ
ดีไซน์
ทำไมคุณไม่เป็นคนทำเองล่ะ
หมายว่าเป็นเจ้าของรถเอง
หมายถึงว่าคุณเป็นคนลงทุนเองแล้วใช้ตัวนี้เป็นตัว พี อาร์ คุณก็ไปใช้เงินแฟรนไชส์ซีอีก
อ๋อก็ที่บอกไงครับเราทำ low cost marketing
ทุนไม่พอ
ทุนไม่พอทุนเนี่ยเราไปลงกับการผลิต
ผมกลับคิดตรงข้ามว่าเฮ้ย ไอ้นี่เนี่ยมันไม่ไม่มาทำสาขาเองเพราะว่ามันกลัวมีปัญหาว่ะ
เออ มุมมองของขาโหดนี่ก็น่าคิดครับ ว่าถ้ามันดีจริงทำไมเจ้าของถึงไม่อยากลงทุนทำเอง
ปัญหาก็ใส่ไปหาคนอื่น
เป็นอย่างนั้นหรือไม่เป็นอย่างนั้นหรือไม่
ไม่ครับรูปแบบปัจจุบันเนี้ยที่บอกว่าหนึ่งจุดอ่อนของ SME คืออะไรจุดอ่อนของ SME คือคนและเงิน
คือ SME ชอบมาพร้อมข้ออ้างทุนไม่มีคนไม่มีเทคโนโลยีไม่มีสายสัมพันธ์ไม่มี
อ๋อ มันไม่ใช่ข้ออ้างครับเราพลิกจุดอ่อนเนี่ย ขึ้นมาเป็นจุดที่เราสามารถกระจายกระจายสินค้าได้ในรูปแบบของเรา
เพราะคุณ limit ทุนของคุณไปทำในเรื่องของตัวผลิตหรือเปล่า
ตัวใช่ครับส่วนหนึ่ง
คุณมารุตนี่เขาจะคิดถึงเรื่องการผลิตเป็นหลักครับ เพราะจะได้เอาเวลาไปคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาสู่ตลาดให้ได้สนุกกันอีก ผมว่าดูกลยุทธ์ต่อไปของพี่เขากันเลยดีกว่าครับ
คือเราจะขยายสาขาสู่กลุ่มประเทศอาเซียน
โอ้ เอ อี ซี เหรอ
ปัจจุบันนี้ก็มีผู้สนใจลงทุนต่างประเทศในติดต่อเข้ามามีจีนมีฮ่องกงมีสิงคโปร์มีมาเลเซียมี
นี่ติดต่อแล้วด้วยเหรอ
ติดต่อมาแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเราเราจะค่อยๆไปอย่างอย่างมั่นคงเนี่ยเพราะตรงนี้เราเลือกสิงคโปร์นะครับเป็นบันไดก้าวแรกที่จะเพื่อให้พัฒนารูปแบบ ตัวแฟรนไชส์เนี่ยสู่ต่างประเทศจุดเด่นจะกลายเป็นพระเอกแล้วคือมะม่วงกับทุเรียนตอนนี้เป็นข้อจำกัดในการส่งมะม่วงสดเข้าญี่ปุ่นในเรื่องการตรวจสอบผลไม้สดต่างๆครับมะม่วงสดเนี่ยเข้าไม่ได้แล้ว
โอ้ญี่ปุ่นก็ไม่เข้านะมะม่วงไม่เข้าเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เลย
ข้อจำกัดทางด้านเรื่องของการตรวจโรคเรื่องหลายๆอย่าง
ก็จำกัดเรื่อง เรื่องโรคเรื่องแมลงเรื่องอะไร
ผมม่วงโลกเยอะเหรอ
ในเมื่อมันแปรรูปออกมาเป็นตัว ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเนื้อมะม่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่รสสัมผัสเป็นไอศกรีมเนี่ยมันก็เป็นสามารถเข้าไปทดแทนตลาดได้นะครับ
โอกาสใช่ไหมโอกาสจะ
มีโอกาสเป็นโอกาส
แต่นึกว่าคุณคุณแปลงร่างจากมะม่วงสดไปเป็นมะม่วงไอศกรีม
เข้าไปในญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็หลบลอดเรดาร์ของญี่ปุ่นเข้าไปประเทศเขา
เนื่องจากมันมีการ process นะครับสินค้าที่มีการ process แล้วมันก็จะเป็นอีก
มันไม่มีเปลือก
ครับ
คุณผมฟังคุณมาไอ้สามกลยุทธ์ของคุณเนี่ยนะแต่กลยุทธ์ของคุณเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะมีรายได้เพิ่มกลยุทธ์ละเท่าไหร่
ครับ ก็คือที่บอกในประเทศยี่สิบห้าสาขาเป็นห้าสิบสาขาเพิ่มมาอีกหนึ่งล้านบาทเป็นสองล้าน นะครับสู่สิงคโปร์คือเป้าหมายแรกในการเปิดตลาดปีนี้เป็นบันไดก้าวแรกอีกห้าแสนบาท
ก็สองล้านห้า
สองล้านห้าครับ
อ่ะแล้วรถ
รถนี่คือใช้เป็นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ความเสี่ยงของธุรกิจคุณที่จะแตกดับอยู่ตรงไหนผมซื้อแฟรนไชส์คุณไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ผมคืนทุนแล้ว
ครับ
แล้ววันดีคืนดีคนเลิก product คุณไม่มีเสน่ห์ละผมรู้สึกไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาคุณมาตั้งไกลกาหน้าร้านผม
ประเด็นของขาโหดนี่มองการไกลอย่างเดียวครับว่าถ้าวันหนึ่งแฟชั่นไอศกรีมรูปไข่คุณหายไปแล้วจะทำยังไง
ผมมั่นใจว่ามันไม่มีครับ
ผมมั่นใจว่ามีไง และธุรกิจแฟรนไชส์เป็นแบบนี้ด้วย
ครับ
เวลาโตวูวุบเลิกวูวุบ
เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่เสริมเข้าไปอยู่แล้วนะครับในหนึ่งช่องทางการจำหน่ายของเราเนี่ยมันเราเลยมั่นใจว่าเรา
มีของใหม่ออกมาเสมอ
มีของใหม่หรือว่ามีความแตกต่างที่ออกมามันก็จะมีการหมุนเวียนรสชาติเพื่อไม่ให้เกิดให้ให้มีรสชาติใหม่ๆเข้ามา
จะมี product ใหม่เกิดขึ้น
แต่ผมก็บอกอย่างไงนะถ้าตัว end product คุณเนี่ยหรือว่าไอติมคุณเนี่ย สุดท้ายถ้ามันไม่อร่อยจริงนะ
ครับ
อยู่ยากว่ะ
ครับ
ตอนนี้อาจารย์เห็นว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย
พอกินได้
ขาโหดที่ให้ความสำคัญกับเรื่องรสชาติมากครับเพราะธุรกิจอาหารนี่สุดท้ายแล้วมันต้องวัดกันที่ความอร่อยถึงจะอยู่ได้ช่วงหน้าเรามาดูกันว่ากลยุทธ์ทั้งสามจะช่วยให้ I-Maru ตีแตกและได้คะแนนมากพอเพื่อชิงชัยความเป็นสุดยอด SME แห่งปีได้หรือไม่
ช่วงคลินิก SME ช่วงคลินิก SME ของเราในวันนี้ พบกับปัญหาของธุรกิจที่ต้องพึ่งพาการขนส่งด้วยยานพาหนะ กับเจ้าเอ๋ยธุรกิจให้เช่าเฟอร์นิเจอร์ ที่มีปัญหาในด้านการขนส่งสินค้าครับ
บริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทให้เช่าเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะ จะมีปัญหาเรื่องการขนส่ง ถ้าลูกค้าเยอะๆมากๆเนี่ยเราก็จะขนส่งไม่ทัน เราก็อยากซื้อรถ แต่เราก็ติดนิดนึงอะค่ะว่าถ้าซื้อรถเพิ่มเนี่ยเราก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ไม่ว่าเรื่องการซื้อรถแล้วก็ภาษี เราก็คิดว่าเอ๊ะจะมีวิธีการใดช่วยลดปัญหาของเราตรงนี้ได้บ้างอะค่ะ
ครับสำหรับธุรกิจที่ต้องพึ่งพาการใช้รถยนต์นะครับในการขนส่งและเพื่อการพาณิชย์นะครับเจ้าของกิจการสามารถบริหารต้นทุนสภาพคล่องและสิทธิประโยชน์ทางภาษีได้นะครับก็ขอแนะนำให้ซื้อรถในนามบริษัทนะครับจดทะเบียนในนามบริษัทก็สามารถที่จะบริหารเรื่องต้นทุนสภาพคล่องและสิทธิประโยชน์ทางภาษีได้นะครับและเมื่อครบสัญญาแล้วก็สามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์ในชื่อของบริษัทได้ในภายหลังครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำดีๆ ที่ผู้ประกอบการสามารถนำไปใช้กับธุรกิจของคุณได้ครับ